อันนี้ก็จะเป็นเรือที่เราจะขึ้นไปล่องกันนะคะ
山上有一种
อันนี้เราก็ลอดผ่านสะพานเข้ามาแล้ว
大桥，是大陆在长江中国世界之最。大桥的建设中，
เรือที่เห็นสีขาวข้างหน้านั่นคือ ตำรวจนะคะ สถานีตำรวจ
迅速持您的特殊证件到本门1楼中心接待处与前方导游联系。宜昌享有三峡大坝景区门票优惠政策，谢谢您的合作。请游船上所有携带为两大一峡的游客朋友中持有军官证、军人证、残疾人证、70岁以上身份证等特殊证件的游客朋友，迅速持您的。
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ การล่องเรือแม่น้ำแยงซีเกียงนะคะ
是船闸吗？
ข้างหน้าที่เห็นก็จะเป็นเขื่อนเก้อโจวนะคะ ที่เป็น
咱们从这儿下湖里头，
สร้างจำลองก่อนที่สร้างเขื่อนยักษ์
葛洲坝三峡转船3号船用。
อันนี้เราก็จะเข้าไปในเขื่อนเก้อโจวนะคะ ที่จำลองเขื่อนยักษ์ เราก็จะมีการปล่อยระดับน้ำเข้ามานะคะ
另外，
<laughs>
其设计是中国
อ่า
所谓
ตรงนี้เรียกเขื่อนเก่อโจว
เราปีนน้ำขึ้นนะ
อ่า
เกอโจ
ถ้าไปล่องเรือแม่น้ำนะพี่ตุ๋มนะครับ ต้องจากอีชางไปที่ฉงชิ่ง อย่างที่เราขึ้น เขื่อนซานเสียที่เราจะขึ้นไปกี่คันกี่ชั้นกี่ชั้นนั่นน่ะ ถ้าเราจากตรงนี้ไปนะครับเราจะกลางวันเราเห็นนะครับแต่ถ้าเราจากฉงชิ่งล่องเรือลงมานะ มันจะกลางคืนประมาณตี 3ตี 4เลยนะครับ ก็เห็นแต่กลางคืนนะครับ
北景在北京
ตอนนี้ เห็นข้างหน้าก็ประตู ของเขื่อนกำลังจะปิดนะคะ ที่เขื่อนเก้อโจวนะคะ ซึ่งเป็นเขื่อนจำลอง ของ
ประตูกำลังออกเลยนะ
ก่อนการสร้าง เขื่อนซานเสียนะคะ พอระดับน้ำปิดนะคะ พอประตูน้ำปิดนะคะ ระดับน้ำก็จะสูงขึ้นนะคะ
得到机械作用。
那个关水嘛，把水一关，那个水一灌下来就行了。
旅游当中，为了让更好的欣赏整个大港江和维持社区在积极的工程利用海边观察，他们利用最高效的角度，
然后起来的那个位置เข้าใจนะ
可以从高空视三角形
พี่ตองเข้าใจยัง เขาก่อนที่เรามาก็คือปล่อยน้ำออก
整个镇的选择的安全资源。
เรือ
在这个中国领导的方面，在
ลดลงไป อันนี้คือปกติประตูหลังแล้วก็ปล่อยน้ำข้างบนลงมาก็น้ำจะ
中国使用角度。
ตอนนี้ประตูเขื่อนก็ปิดใกล้สนิทแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลัง ดูนะคะ เราเห็น เครื่องจักรกลเครื่องหนึ่งกำลังทำงานนะคะ ดันตัวขึ้นมานะคะ เหมือนกับเริ่มปล่อยระดับน้ำ นะคะ จากอีกฝั่งหนึ่งเข้ามาในที่เรายืนอยู่ ตอนนี้เรือเราก็จะเริ่มยกตัวสูงขึ้นนะคะ สังเกตได้ นี่นะคะ เรือเราก็จะเริ่มยกตัวสูงขึ้นแล้ว สังเกตว่าระดับน้ำมันจะ สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราน่าจะไปอยู่ที่รอยสีเข้มนั้น ตอนนี้เรือเราก็ขึ้นมาสูงนะคะ สังเกตได้ เราอยู่เหนือประตูแล้วค่ะ ประตูกั้นน้ำนะคะ ตอนนั้นก็จะเป็นเขื่อนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็คือเขื่อนเก้อโจวนะคะ ซึ่งก็สร้างจำลองก่อนที่จะสร้าง เขื่อนซานเสียนะคะ พอระดับน้ำได้เท่ากันแล้วนะคะ ประตูอีกฝั่งหนึ่งก็จะเปิดขึ้น เรือก็จะเดินหน้าต่อนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะข้ามประตู อีกฝั่งหนึ่งเข้าไป ภายในบริเวณเขื่อนนะคะ ที่นี่เขื่อนเก้อโจวค่ะ ที่เมืองอีซาง นี่ก็จะเป็นระดับน้ำข้างล่างนะคะ ซึ่งเข้าฝั่งภายในเขื่อนแล้ว อันนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งของเขื่อนนะ ตอนนี้เราก็ข้ามเข้ามาในเขื่อนแล้วนะคะ ข้างหน้าที่เห็นก็คือ ประตูน้ำที่เราผ่านเข้ามาแล้วนะคะ ระดับน้ำเท่ากัน แล้วก็เรือก็ผ่านเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเราก็กำลังจะล่องเรือไปที่เขื่อน ซานเสียนะคะ ก็ลักษณะเป็นการล่องน้ำขึ้นไปนะคะ บรรยากาศสองข้างทาง การล่องแม่น้ำแยงซีเกียงนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังผ่านเข้ามาในบริเวณที่เขาเรียกว่าช่องแคบสีหลิงเสียนะคะ ซึ่งเขื่อนนี้ก็สร้างบนเขาสีหลิงนะคะ แล้วก็ เรากำลังผ่านช่องแคบสีหลิงเสียเพื่อจะ ไปยังเขื่อนซานเสียนะคะ
峡江东水也是游船
อันนี้ก็จะเป็นบริเวณช่องแคบนะคะ
这就是以往后方的东西交汇形成丰富的形象。
อันนี้เราก็กำลังผ่านช่องแคบสีหลิงเสียนะคะ เพื่อจะไปยังเขื่อนซานเสียนะคะ
各位嘉宾，现在请往游轮右边的天涯望去，可以清楚地看到红色的。由现在开始，我们便正式进入了雄伟壮丽的长江三峡东起西陵峡、西陵峡。长江三峡东起湖北省宜昌市南津关，西至重庆市奉节县白帝城，由西陵峡、巫峡、瞿塘峡组成，全长193公里，是长江风光中的精华，神州山水中的瑰宝。现在我们位于风光旖旎的西陵峡中，欣赏着两坝间原始的峡江风光。
เหมือนเขาจะบรรยายว่าเรากำลังผ่าน ช่องแคบสีหลิงเสียนะคะ
各位来宾，为了让您更好地欣赏美丽的峡江风光，我游船现配备专属摄影师为您免费拍照。
ตอนนี้เราก็กำลังผ่านมายัง ช่องแคบซีหลิงเสียนะคะ
เล่นเลยเดี๋ยวไม่จับให้แล้ว
อันนี้ก็ด้านซ้ายเป็นเรือขนทรายนะคะ เรือขุดทรายค่ะ
尊敬各位来宾，现在本轮由多功能厅为您准备了穿越河水道的。
ตอนนี้เราก็จะใช้เวลาประมาณสัก2ชั่วโมงนะคะล่องไปที่ เขื่อนซานเสียนะคะ ผ่าน ช่องแคบซีหลิงเสียภูเขาซีหลิงเสียนะคะ อากาศเย็นๆสบายๆ นะคะตอนนี้
在游船的左前方有一排白色的白色的是这里就是石牌古镇。这座商店从此新区等被誉为中国的四大条的保卫战。1938年10月，日军侵占武汉，国民党中央政府被迫迁都重庆。
ตอนนี้เราก็น่าจะใกล้จะถึงเขื่อนซานเสียแล้วนะคะ
必须为了达到中央中国的目的，采取了对北都重庆的严格约束。因此，解军8.4
ก็จะพบเห็นชุมชนใหญ่ค่อนข้างใหญ่นะคะมีบ้านเรือน
中国海军早在1939年就开始在石牌沿线建设两座炮台，并在周围规模大型发起防空重庆。1944年5月，又从中国军国军队数年抵达今天。观光车前往坝区五江看游览。我们已将您乘车的车牌号和餐桌号以短信的方式发至您的手机上，请注意查收。如若未收到短信，请您迅速到一楼中厅接待台与船方导游联系。谢谢您的合作。尊敬的各位来宾，我们的游船将会在中午11点30分左右抵达终点港三斗坪港。各位下船后将换。
รบ นะครับ ซึ่งจุดนี้เองเนี่ยเล่าปี่ได้ ส่งทหารมาประจำการที่นี่นะครับ ก็คือเป็นด่านที่ป้องกัน การรุกรานของกองทัพซุนกวน และกองทัพโจโฉที่ ใช้ลำน้ำ
อันนี้ก็จะเป็น เรือนะคะที่ล่องแม่น้ำแยงซีเกียง ประมาณ 3-4 คืนนะคะ
尊敬的各位嘉宾，我们的游船前方即。